I don't know what you heard about me.
ผมวันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิป ที่ผมเปิดไว้ต้นคลิปนะครับ ถ้าสอนไม่ละเอียดขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเองครับ JKCB Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อครับคลิปที่ผมเอาลง TikTok ไปก็คือคลิปเปลี่ยนท้องฟ้าเรารัวตามจังหวะเสียงเพลงนะครับนะครับ อันดับแรกครับ มีเราผมใช้อยู่สองแอปพลิเคชันนะก็คือแอปจีนนะครับ นี่ครับแป๊บนึงนะครับสำหรับใครที่อยากสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปจีนนะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับนะครับ ก็มันเป็น Pixel Loop แบบโปรนะครับ แบบโปรเท่านั้นนะครับ ถ้าถ้าเป็นถ้าแบบธรรมดามันต้องเสียตังค์นะนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับทำไปครับให้เราไปถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปเราเต้นนะครับ ผมก็ไปถ่ายมาเลยนะครับ
Two thousand years later.
ผมก็ถ่ายมาแล้วแหละครับ ผมก็จะเอาแบบคลิปเก่าๆมานะครับแล้วก็มาเข้ามาที่ Enlight Pixel Loop นะครับ เป็นแบบโปรนะอย่าลืมนะ ถ้ามึงโหลดที่อะไรมาอัดดากแม่งแล้วมาก็ที่ แล้วเราก็กดที่ new creation นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเลยนะครับ นี่นี่และแล้วนี่ครับนี่คือรูปที่เราต้องการครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากเติมท้องฟ้าเขาก็มานี่ครับ เราจะเป็นท้องฟ้าแบบนี้ แบบไหนก็ได้ครับ ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่ครับ นี่สำหรับใครที่อยากรู้นะครับ ว่าถ้ามันเป็นวิดีโอมันจะขยับยังไง เราก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับ นี่ครับ กดไปเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะเล่นมันจะแบบขยับได้ครับ แบบโคตรดีเลยนะครับ แล้วก็จะเช่นเราอยากได้ภาพไหนนะครับ เช่นเราอยากได้อันนี้นี่เป็นฟ้าผ่านะครับอันนี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอหาอันที่ผมจะเอาก่อนนะครับ จนเราจะเอาอันนี้นะครับ วิธีกด X วิธีกด save ก็คือกด export นะครับเนี่ย export ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด export ไปแล้วก็ปรับภาพไปเป็นพันแปดสิบนะครับ ไม่งั้นภาพมันจะดูแตกๆครับ ไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วถ้าจะดูว่ามันภาพมันเป็นยังไงเห็นไหมครับ มันจะขยับแบบเหมือนนานๆนะครับสำหรับที่ตาโง่ๆเขาตามมือดีก็แหกตาดูนะครับ แล้วเราก็กด export นะครับ แล้วก็เรามาโหลดแป๊บนึงนะ ตอนนี้ครับ ถ้ามันขึ้นว่าวิดีโอ save to gallery แล้วนะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็แอป G นะครับ แอป G ตัวนี้นะ เดี๋ยวเข้าแอปกันเลย และนี่ครับนี่ก็ผมก็นะครับและนี่คือวิดีโอที่เราตัดนะครับ คือวิดีโอที่ผมยังไม่ตัดคือผมลบออกไปแล้วนะอันนี้คือผมถ่ายถ่ายหลังจากหลังจากที่ผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับแบบตัดต่อเสร็จแล้วครับเรามานั่นเลยนะครับนี่แล้วก็กดบัคนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนตอนมาดูตอนตอนตอนที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วครับไป นี่ครับไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้ววิธีใส่นะครับแอป G นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ นะครับนี่ เดี๋ยวไม่ใช่ ตรงนี้แหละครับผม นี่ครับเนี่ยครับ มันจะมันก็จะนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะขยับได้เลยนะ ก็คือแบบเรามีเสียงเพลงนะครับ แล้วก็ตัดที่มันตรงจังหวะแค่นี้นะครับผมนะครับ ก็แค่มีมีแอปจีนะครับ แอปนี้ กับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กับแอป Pixel Loop นะครับ หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่า pixa loob มันเชี่ยอะไรเนี่ยนะครับ ผมก็จะไปสนใจนะครับ ผมก็ก็คลิปนี้ก็ จบดีไหมมะ จบแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ยังไม่จบหรอกรู้ไหมครับทำไมผมไม่ค่อยได้ทำคลิปช่วงนี้คือผมไม่มีเวลาจริงๆครับ คือ แบบมันต้องอ่านหนังสือแบบ แบบว่า นะครับ คือมันไม่ค่อยมีเวลาครับผมเลยไม่ค่อยทำคลิปนะครับ ต้องขอ เขาต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผม ขอโทษจริงๆเลยถ้าสอนไม่ละเอียดนะครับ ก็ไปดูที่ช่อง Dragon Go ได้นะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย